ตอดเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับโอ้ยไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
ระวังเด้อ
วันนี้เรามาอยู่ที่เริงนกทานะครับ บ้าน ลำนนนะครับ เข้ามาลงป่า
ก็พอหน่อย
ไม่ต้องเอามันอันนั้นน่ะ
ไว้เอาไว้ให้หยัง
เอา
เอาไว้ก็ตายเดี๋ยวมันกลับไปปล่อยมัน
กูน่ะมันบินละเด้อถ้า
เอาเพิ่นสิปล่อยน้ำลงอีแหม
ปล่อย บ่ปล่อยนะ
เหรอนะคะ
เก็บแล้วก็เรียกไปเลย
เพิ่นเกี่ยวป่าออกไปปล่อยพุ่นโต
เนี่ยน้ำ
โอ้ยเฮาสิถ่ายเก็บจนเบิดนี่เฮาบ่ได้นอนได้นี่
ในฐานะ ที่เป็นเยาวชน
ใจมาเบิ่งขนาดได้จักตัวแล้ว
ห่วย
เตยมา
บ่ยากเลยที่พ่อทำยาน่ะ
เดี๋ยว
ไปขายได้เงินสามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเตยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเบิ่งไหม
ปาดปาด
ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่
สู
หาดีๆดิเธอ
สูได้ยินเสียงดินบ่
ถ่ายรูปให้หน่อย
งูสิ
นน ตัวบักใหญ่
เออมันสูบก่อนมาหาท่านนี่ก่อน
ใส่
นี่
ลงมาจุกข้างนี้โม่
อุ้ย
มันไหลไปทุกทีเก่าใช่ดังแรงมากเลย
พี่เห็นมันดิ้นอยู่นะอยู่เนี่ย พี่เชื่อโม โอ้ยนี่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 เต้ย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 
นี่หยัง ไอ้ใส่
โอ้โมแมน
โอ้ย
โอ้เข้าใจผิด แมนบ่วะ โอ้ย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 
โอ้ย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 ปาดปาด พ่อ เป็นจังไงนี่
อย่าไหลเด้
เนี่ยมาเหยียบเบิ่งเหยียบเบิ่ง
อันยะให้มันสิดหางเนาะคะ <laughs> มันสิดีดใส่เฮา
อุ้ยนี่เต้ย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 
โอ้ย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 ระวังปลาดุกระวังปลาดุก
คนเหยียบแบบให้ปลานี่
พ่อแล้วล่ะพ่อมันหลายแล้ว
นะครับ
ป๊าด
หมอมันได้หาแหละหาโหลดเข้าใจปะ
มวนเสยเนาะ
ตำรวจ
โอ้ย
แป้งว่าเขานาบ่ได้มาแรง
เกิดใหญ่น้ำแป้งได้ยัง
พ่อแล้ว
อีกเดี๋ยวมาเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยป๊าดตัวใหญ่ แม่นบ่โม่
ปลาดุกปลาดุก
กูเข้าใจผิดบ่
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหลี
โอ้ยป๊าดป๊าดเต้ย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  ป๊าดตัวใหญ่ตัวใหญ่นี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 ่
อีหลีนั่นฉันว่าเนี่ยฉันได้ยินเสียงดินนั่นนั่น
บ่แม่นดอกมันบ่ได้ว่าเฮานี่ว่า
ระวังปลาดุกเด้อระวังปลาดุกเด้อระวังปลาดุกเด้อ
ป๊าดตัวใหญ่
บ่ใหญ่ดอก
กำกำกำ
เออเอ้ยลุดลุดลุด
หมดแล้ว
บ่ได้ซ้ำ
ลุดแล้ว
ไปแล้ว
โอ
ระวังปลาดุก้อ้วน
ย
มันหยาดปลาดุกนี่แหละบ่หันนั่น
บ่ได้ล่ำเลยเด้
ในล่ำคือเก่าหั่นล่ะ
เงื้อ
อ้าว
มาหาปลาอะไรที่ได้กินเนี่ย
มาหาปลาเนี่ยจะได้กินทอดเนี่ยแฮง
เออมาหาไปนะพอเอาหน่อยเห็นว่า
กินกับมันมัน
ปลาตัวใหญ่ อย่าเอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่หยัง
เก็บเบิ่งแถวนี้ก็มีอีกเด้
โอ้กูเสียดายตัวนี้ใช่ปะ
โอ้ยมันมุดเข้าไปมุดเข้าไปเร็ว
เฮ้ยเหือยาออก
บ่บ่ต้องเฮือมุดเข้าไปมันจังเซ็กซี่
กูได้ แดงกูแล้ว
เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์
แดงกู
มันจังได้คอนเทนต์ไปโม่ โม่มุดมุดไม่แล้วแล้วมุดเข้าไปแล้วก็ไปมุดออกกลางกันให้พี่หน่อยไป
เทนต์นะโม ลาบอยู่ดิ
เร็วเร็ว เหมือนอันนี้ไหมเก้าสิบห้าล้านวิวที่มันอันนี้น่ะ
อุ้ย ทมเต็มหน้าเธอเลย
มาฉันถ่ายช็อตนี้ลงหน่อย
เข้าใจ
เสือซื้อๆเสือ
นี่หันหน้ามากันนะ
พองานเขาก็พวกหนูสิกินปลา
ทุ่มเท
ได้เพิ่งดู
สิกินปลาจะดีจัง
เอากูบ่ทันได้ถ่ายอยู่บักอันนี้
อุ้ยอุ้ยถ่ายรูปให้ได้เอาโทรศัพท์มาหน่อยพูดถามมาเร็ว
โอ้ย
โอ้ยคือน้ำตัวนั้นเถอะเนาะ
เด้ยมึงต้องแบบโซ่หำนะมึงเห็นบักโต่งบ่
เอาอย่ามา
เออเอาเอาเร็วๆ
บโซ่
ผู้ใดก่อน
โต่ง
ส่งได้ปะ
โต่งโม่เบิ่ง
โอ้บอกกัน อยู่ไหมอ่ะ จอดเสียที่ละ
โอ้ยลืมเอามีดลงมา
มีดอยู่นั่นเด้ปอพอ
แสบตาแห้ง
เฮ็ดดีๆมันทันได้ถ่ายห่วย
มีดอยู่หมองเปียกหม้อ
เอาคือสิหลับตาสิถ่ายเฮ็ดหยังเนาะ
เอานี่
เนี่ยทั้งเสากิ้งหัว
หันหน้ามา
โอ้แสบตาแห้งบ่ได้
อ้าวบ่ได้เอาโอเค
นนนน
ไปฟังพุ่น
บ่บ่บ่ถ่าย
นนเอาอันเอาอันนั้นมาเด้อเต้ย
นี่นนมาเบิ่งหัวกะโหลกมันนี่ลูกนี่
โมโมยังยกมือหัวกระโดดเนาะ
ขวดออกแล้วนิดนึงหญ้าอัดมันไหลซ่า
ย่าน
หญ้าอัดมันหัวกะโหลกมัน
เอาอันไม่อันนั้นไม่กู
โอ๊ยกูตื่นเต้นนำปลาตัวนี้
เอาขาดมาก่อน
ไง
คาดบ่ถึง
น้ำมันสิบ่ลง
เพื่อนเอา เอาเห็นเลย
เอิ้นเขาว่าจั่งใดก่อว่าหั้น
เต้ย
บ่แม่นคักๆกูได้ยินว่าอ้วน
เอาขาดมาให้อ้ว
มึงไปเอิ้นเขาอ้วนแหมเอ้า
เอานี่แหน่มาเฮ็ดอะไรเล็กอยู่นั่นดิ
ก็อยากเอาหายซื้อดีละ
โอ้ยอย่าทำอย่า
โอ๊ย
พอใส่ม่วงบางแรกเนี่ยปลาโด
มองมองมองสายตาและจ้องแล้วก็มองประสาน
นี่ใส่เย็น โอ้ย
พอแล้วพ่อมันหลายแล้ว
เอามันจะเสียปากเพิ่นกินตัวเนาะ
จ้างกันตายยิ้มแล้ว
เกี่ยวปาก
เอาน้ำมาใส่แหม
ปลากองอยู่นี่เบิด
ก็อยืนหันแล้ว ก็อยู่อากลากอยู่ใต้กับปลา
ปลามีตัวใหญ่
ไปแล้ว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 ไปหน่อย
ตัวละโลก็มีเนี่ยสองโล
นี่เดียว
โอ้ยอยากกินแปะซะเนาะ
ในน้ำห่วยบกขึ้นคักปานใด
เออเฮ็ดไปซากินปะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะมันมีแนวอิหยัง
เอาผักให้เดียวนึง
ดูตัวใหญ่ตัวตัวตัวใหญ่เยอะ
โอ้โอ้
อ๋อแต่เด้อเอาหวิงเอาเด้อปลาดุกลูกเอ้ย
บ่เอา
ปลาสลิด
มันใหญ่
ได้ล่ะเห็นไป เออ นี่ปลาดุก
เขาเขาจะเพิ่งลูกเขาจะเพิ่งเอาออกตอนนี้ยานั่นเพราะว่ายา มันแห้งเขาก็เอามาใส่แถวมันแห้งเขาจะไม่ได้ขวดขึ้นผมเลยขวดขึ้นรถ
มันสิเอาเบิดบ่ล่ะพ่อปลา
โบเบิดก็ไว้นี่แหล้ว มือรถเขาก็จะเอา
อ๋อเฮีย
โอ้กลัวกลัว
โอ้ โอ้
โอ้ยบักเตยเอ้ยมาเอาแม่โม่กูบ่จับเด้นี่อ้า
เอาเอาเดือดลงกันกัน อ้าว
กูจะบ้าตาย
เร็วเร็วเร็วลุกเกียร์
โอ้ยเหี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 ้ย
ปลาดุกปลาดุกเจ้ามือจับ
อุ้ยพายุมาแล้วพายุมาแล้ว
เจ้าเท่ที่เราไปเท่
นั่นปูว่าพ่อแล้วปูบอกว่าพ่อแล้วพ่อแล้ว
มอสวิงมา
ปูกำลังโกรธเราตอนนี้เห็นไหมเฮ้ยเหมือนในในหนังเลยเห็นไหม
ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อค่ะบ่ได้มารบกวนผู้ใด
รบกวนไหนมาลักป่าแล้วอ่ะ
เอานี่แม่เจะขวางหน้าอยู่นี่แม่
โอ้เนาะค่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
อ้าววิ่งมา เลือดไหม
เอาขึ้นไปเทใส่ถังก็ก็ได้
นี่ละ
เอาให้ปะ
เอาขาดมาดึงขึ้นเลยนี่
เอาให้พ่อเด้อ
ระวังไอ้นี่นะ
เอาอะไร
ระวังหอยนะ
หอยเม่น
โอ้ย
หมดแล้วเหรอทางนั้นน่ะ
นี่นนนนนหัวกะโหลกมันอยู่นี่ มันเที่ยวอันนี้ต้องขวดลง
หัวกะโหลกอยู่พี่ นี่พูดบ่ โอ้
แต่สมัยเรียนกันเข้ากับม่าน
ไอ้ว่าน้ำมันเที่ยว ขาด
มันได้ปลาคอใหญ่ตัวบังหันเศร้า
ตั้งแต่สม
น้ำมันสิเบิด
เลยเนาะ
เออ
แล้ว
ตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัย
เขาต้องขุดตรงนี้นึง
เออ
เรียนเฮากับม่าน
ปลาดุกเด้อระวังเด้อ
งุ่มเอาอยู่หนองนี่เด้นี่
เกิดว่าคนดู
ตั้งแต่เฮาเรียนอยู่ป หกเฮามางุ่มอยู่นี่แล้วก็บักโจ
หน่อยหลายหลาย
โจลูกพญายสุวรรณเฮียนอยู่นี่
ผมอยู่ มันยาว
ทางเขาเนี่ย
ไม่เอาเลย
โอ้ดิปลาดุกหน่อยเพิ่งจะถอดกรอบเสียบเนาะ โอ้เอาแต่มาใส่โอ้ไปแล้ว
ระวังเด้อค่ะ ยิงอยู่น้ำนน
อุ้ยคือเสียงสั่น
โอ้เอาสวิงมานะ
น้ำมันสิเบิดแล้วเด็ก
ยิงอยู่น้ำนน
โอ้ยสวิงเพื่อข้อมูลปลาดุกหมดตีน
มาก
ระวังระวัง
ตอดได้แม่เนาะ
แต่ว่าปลาดุกหน้ามันบ่ตอด
เอา
โอ้ย
ปลาดุกจังไหนมันยังตอด
ปลาดุกตลาด
<laughs>
นี่จะโจกเข้าไปพี่ตะปลาดุกเต็มตีนอยู่ โอ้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 
เอาก็มีแต่ปลาดุกหน่อยแต่แม่นไปใส่เพื่อพ่อ
ว่ามันตอดกูละกี่บาทกูคือปวด
เอ๊ะแต่ว่าแปลกประหลาดอันนึงยังน้อเด้
วาง
คือไม่ปลาเข็งหนอ
มันบ่อยู่น้ำกัน
มันหนีไปน้ำใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อยากกินปลาเข็งแหมบ่อยากเอาอันนี้เอาไปปล่อย
เอา
ปล่อยเบิดเลยซุ่มเลย
บอกพี่ไปย่าย
โอ้กี่ดินออกมาหมด
โม่โม่ มาสอดส่งเตยเด้อ
เอาอย่าว่าไปตัว ป่าเขามีศีลธรรม
เอาถ่ายเอาคลิปเอายอดวิว
หัวจะหันละมันเที่ยว
เฮามาหาเงินได้นี่เฮาบ่ได้มาหาหน่อไม้ได้นี่
น้ำมันท่านหัวดอกหัวกะโหลกมัน รุ่นซ้ำแข้งเห็นแล้วบอกรุ่นซ้ำแข้ง
ตัวซ้ำแกงมันไปใส่แหละบุ
โมมุดให้พี่หน่อย
ไปไหนยัง
มุดเข้าไปข้างในแล้วก็ไปโผล่ขึ้นอ่ะ
ป้าคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะแตกก็โดดอยู่
โอ้ยระวังอยู่เด้อ
เอาจับเอาที่ละ
ปลาคอน้อยเด้น่ะบ่แม่นปลาดุก
เฮ้ย
เอาลูกนะนี่
ก็มาพอหน่อยแล้ว
ตั้งไปพี่ตัวนี้
เออตัวน้อยมันแยกไว้ไปปล่อย
เอาไปปล่อยหนองเทิงคุณเดี๋ยว
เนาะค่ะ
บ่แยกแล้ว เอาไปแยกเทิงคุณเดี๋ยว เทิง ตั้งเทิงเลย
โอ้ยพอแล้ว
อันนี้ก็ปลูกนี่นี่เธอ
คือดีแท้เนาะ
หรือปลาตอง
ซะแม่นดีพ่อก็ได้
โม่กับบ่ลงมาจับเดี๋ยวจะดีมองอยู่เพิ่ง
เขากะล่วงไปนี่ตัวเฮ้ย
โอ้บ่อยากได้
ออกหมู
ปูบ่โม
เออน้ำมันออกมาให้มันลงนี่
นี่เด็กกูกับพยายามเตือนใจนะ
ว่า
เออกูเข้าข้างมันอยู่อันนี้ มันเฮ็ดอีหลีมันเฮ็ดหลายอีหลี
ปลาดุกหน่อยมันจะทอดกรอบแสบเนาะ
โอ้คันสิส่ำอยากกินทอดปลาดุกก็สิพากูมาหาหยังปานนี้
โอ้ยอย่าปักดินโอ้ยอย่าปักดิน
มันมีแต่รุ่นลูกมันตัวนี้ รุ่นแม่มันพันได้
ฮะ
เลย
มีแต่รุ่นลูกมันเนี่ย
นี่ไงกว่านั้นอีกเหรอ
รุ่นแม่มันพันได้รุ่นแม่มันน่ะ
นี่ปลาดุกเต็มเลย ไปละ
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยแล้วก่อน
อีหลีปลาดุกหลายแฮะ
มันมาเป่งน้ำรอตีนน่ะลูกลงไปนั่นนี่น่ะเออเออเป่งลงไปรถเป่งขึ้นไปไปเออรอตีนน่ะเป่งกันน่ะ เนี่ย เห็นเบิดกระทากรถ
โอ้ย
เก่งเนาะ
โอ้ยเซ็กซี่ว่ะ
เอ้ย กลัว
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพอแล้วพอแล้ว
นี่เดี๋ยวปลาเข็ง
ใส่
เป่งมันลงไปเลยเบิดลงไปเลย
ล้างออกให้เบิ่งแหน่ โอ้ยเอาตัวใหญ่กว่านี้